ต่อกันที่ภูเก็ตบ้างนะครับที่ถลางนั่นเองนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุว่าสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้วหลังประชาชนเริ่มเข้าใจการทำงานของตำรวจมากยิ่งขึ้นขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็เตรียมออกหมายจับแกนนำม็อบล็อตแรกนะครับมีอยู่เก้าคนด้วยกัน แบ่งข้อหาหนักเบาตามพฤติกรรมและหลักฐานที่เก็บได้คาดว่าภายในสามสิบวันสรุปสำนวนคดีทั้งหมดส่งอัยการได้เลยทีเดียวครับ พลตำรวจตรีพัชระบุญญสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตกล่าวถึงความคืบหน้าการสอบสวนเหตุการณ์ที่กลุ่มประชาชนปิดล้อมและบุกทำลายทรัพย์สินภายในโรงพักถลางจังหวัดภูเก็ตนะฮะว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่เผาทำลายรถยนต์และทรัพย์สินรวมถึงกลุ่มบุคคลที่ทำร้ายร่างกายตำรวจจนบาดเจ็บ ขณะที่ตำรวจนะฮะก็ตอนนี้ทราบตัวบุคคลต่างๆแล้วล่ะนะที่ร่วมกันก่อเหตุเกือบหมดแล้วโดยได้หารือกับผู้พิพากษาเพื่อขอให้ดำเนินการเกี่ยวข้องกับคดีนี้เป็นพิเศษนะครับพร้อมทั้งตั้งคณะสอบสวนขึ้นมาเป็นชุดพิเศษเช่นเดียวกันเพื่อสำนวนจะได้เป็นธรรมและรวดเร็วเบื้องต้นนี้รวบรวมหลักฐานเสนอต่อศาลอนุมัติออกหมายจับในชุดแรกแล้วเก้าคนโดยเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่และเป็นวัยรุ่นนะฮะทั้งหมดที่พบนะฮะจากภาพจากคลิปต่างๆที่ถูกบันทึกไว้นอกจากนี้ก็ยังยืนยันได้ว่ายาเสพติดที่พบเป็นของผู้ตายเจ้าหน้าที่ไม่มีการยัดยาเสพติดแน่นอนโดยการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทุกคดีจะต้องแล้วเสร็จภายในสามสิบวันอ้าวฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตกันครับ
ในส่วนของยาเสพติดตอนนี้ก็คือชัดมีความชัดเจนแล้วว่าเป็นของผู้เสียชีวิตจริงใช่ไหมครับ
ครับ เอาเป็นว่าล้านเปอร์เซ็นต์ ผมยืนยันว่าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ได้มีแต่ตำรวจอย่างเดียวมีคนนอกด้วยที่เห็นเหตุการณ์ในขณะตรวจค้นครับ
ไปฟังความเห็นจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันบ้างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็กล่าวว่าได้สั่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องตามกฎหมายพร้อมยืนยันตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและไม่หนักใจเรื่องที่เกิดขึ้นครับเพราะสถานการณ์ในขณะนี้คลี่คลายลงแล้วทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างเข้าใจการทำงานของตำรวจมากขึ้นจึงทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่กลายเป็นคู่ขัดแย้งระหว่างกันนะครับ
เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับพี่น้องประชาชนนะ ผมพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดความขัดแย้งเนี่ย นะครับก็ขอเรียนให้ทราบนะครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุขึ้นมาครับ อาจจะเป็น อีกอีกอีกมุมมองหนึ่งอาจจะเป็นว่าคิดว่าตำรวจเป็นผู้ก่อเหตุแต่ในมุมมองของตำรวจอาจจะคิดว่า ชาวบ้านเป็นผู้ก่อเหตุนะครับแต่ทุกคนเนี่ยมันสามารถพูดจากันได้ไม่จำเป็นต้องใช้ กำลังขนาดนี้นะครับก็ฝากไปดูทาหรณ์ผมได้บอกไปแล้วครับสิ่งเหล่านี้นะฮะคือมันสามารถคุยกันได้มีข้อมูลอยู่แล้วตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมีข้อมูลเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันละเอียดอ่อนมากการจะดำเนินคดีใครสักสักคนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ผมก็เคยมอบนโยบายไปแล้วอะไรที่ชัดเจนก็ดำเนินไปตามตัวบทกฎหมายนะครับส่วนอะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะฮะก็ ก็ว่ากันไปครับ
เรื่องนี้เมื่อเราเห็นภาพเมื่อคืนวันเสาร์ก็ตกอกตกใจกันพอสมควรแต่ว่าในโลกโซเชียลเก็บหลักฐานได้หมดนะฮะ
ค่ะ อืม
เนื่องจากน้องกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเก้าคนแรกที่เขาจับเนี่ย
ค่ะ
ไปสร้างหลักฐานไว้ในโลกโซเชียลเพียบเลย
อ๋อ
น้องผู้หญิงคนที่อวบๆหน่อยเรียกอ้วนดีกว่านะน้องคนนี้เนี่ยไปโพสต์ไว้เลยว่าชวนคนออกมาเลยล่ะเพราะว่าโกรธไงฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยเสียชีวิตจากเรื่องนี้แต่ไงก็แล้วแต่นะตำรวจก็ต้องให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่อารมณ์โกรธเกิดขึ้นได้
ค่ะ อืม
แต่กฎหมายก็ต้องมีไว้เป็นมาตรฐานนะครับถ้าเกิดว่าทำลายทรัพย์สินราชการอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายแน่นอนแล้วครับ
ใช่